นักเรียนหญิงมุสลิมประเทศอินเดียที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าห้องเรียนเนื่องจากสวมผ้าคลุมศรีรษะตะกอนข้อความสันเสริมพระเจ้าเมื่อเดินสวนกับกลุ่มนักเรียนชายที่นับถือศาสนาฮินดูซึ่งคนกลุ่มนี้สนับสนุนคำสั่งห้ามนักเรียนหญิงชาวมุสลิมสวมผ้าคลุมศรีรษะเข้าไปภายในสถานศึกษาจนเจ้าหน้าที่ต้องกันตัวเด็กนักเรียนคนดังกล่าวออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า คำสั่งของรัฐมีขึ้นในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาโดยระบุว่านักเรียนต้องแต่งกายด้วยเครื่องแบบที่กำหนดให้เท่านั้นเพื่อให้ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมหลังคำสั่งนี้ออกมามีโรงเรียนอย่างน้อยหแห่งที่ปฏิบัติตามในขณะที่นักเรียนหญิงมุสลิมได้ยื่นฟ้องต่อศาลโดยระบุว่าการสวมผ้าคลุมศรีรษะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญมาตรา14และ25 ซึ่งเรื่องนี้ถูกส่งต่อไปให้คณะผู้พิพากษาพิจารณาและตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันพิจารณาคดีแต่สารระบุว่าให้นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่งจนกว่าจะมีคำตัดสินในเรื่องนี้ความขัดแย้งในลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศอินเดียที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูโดยมีชาวมุสลิมเพียงร้อยละ14เท่านั้นคาดว่าเหตุผลเบื้องหลังของการออกคำสั่งในครั้งนี้ เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนเมษายนปีหน้าซึ่งตอนนี้พักพราติยะชนตะซึ่งเป็นพักรัฐบาลครองที่นั่งในรัฐนี้อยู่และอาจจะต้องการหาเสียงสนับสนุนจากชาวฮินดูที่เป็นคนส่วนใหญ่ของรัฐและของประเทศตอนนี้กระแสความไม่พอใจเริ่มขยายวงไปต่างประเทศแล้วอย่างที่นครก,รกราจีของปากีสถาน มีหญิงมุสลิมที่สวมผ้าคลุมศรีรษะออกมารวมตัวชูป,ป้ายที่มีข้อความระบุว่าคำสั่งห้ามสวมผ้าคลุมศรีรษะในอินเดียถือเป็นการเลือกปฏิบัติและเรียกร้องให้นานาชาติตรวมถึงรัฐบาลอินเดียคำนึงถึงสิทธิของชาวมุสลิมและเคารพในหลักการของศาสนาอิสลามในขณะที่มาลาล่ายูซารไซนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิเพื่อเด็กและสตรีทวิตข้อความระบุว่า การไม่ยอมให้เด็กผู้หญิงสวมพยับไปโรงเรียนถือว่าเป็นสิ่งที่แย่มากพร้อมทั้งเรียกร้องให้ผู้นำอินเดียเห็นความสำคัญของหญิงมุสลิมการกระทำที่ถือเป็นการดูหมิ่นหญิงมุสลิมในอินเดียไม่ใช่เรื่องใหม่โดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งจะมีกรณีที่ตำรวจอินเดียจับกุ่มผู้ต้องสงสัยเป็นชายชาวฮินดูที่ทำแอปพลิเคชันเปิดประมูลหญิงชาวมุสลิมโดยใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่าบุลลี่ไบ ซึ่งเป็นคำแสดงหยาบคายที่สื่อถึงหญิงมุสลิมและหากย้อนไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมีแอปพลิเคชันในลักษณะเดียวกันที่ใช้ชื่อว่า SuliDeal ซึ่งเป็นคำแสดงหยาบคายเช่นเดียวกันแอปเหล่านี้จะใช้วิธีการคล้ายๆกันคือการสร้างโปรไฟล์ของหญิงมุสลิมมากกว่า80คนที่ปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์พร้อมประกาศว่าผู้หญิงเหล่านี้กำลังจะถูกขายซึ่งมีทั้งนักแสดงและนักการเมือง แม้ว่าการประมูลจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ก็ถือเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้หญิงและลดทอนความเป็นมนุษย์ของผู้หญิงเหล่านี้ถือว่าเป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นในอินเดียที่ผ่านมาพักรัฐบาลถูกวิจารณ์มาโดยตลอดว่ามาักจะใช้นโยบายเลือกปฏิบัติต่อชาวมุสลิมทั้งในระดับรัฐและระดับประเทศสำหรับปัญหาล่าสุดที่เกิดขึ้นคงต้องรอดูคำตัดสินของศาลว่าจะออกมาในทิศทางใด